สวัสดีครับ พบกับช่อง CIT Channel กันอีกแล้วนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับจากคลิปก่อนนะครับ ที่ผมได้ลงคลิปการประยุกต์ใช้ Apple CarPlay นะฮะในรถเก่าๆนะครับ ที่มันไม่มี Apple CarPlay ติดมาให้ โดยการใช้ Android Tablet นะครับแบบนี้นะฮะ ซึ่งการ setup ก้อนนี้นะฮะผมได้ทำไว้แล้วในคลิปก่อนนะครับ หากใครสนใจก็ลองไปติดตามกันดูได้นะครับ ส่วนวันนี้นะครับผมจะมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับในการติดตั้งนะฮะ แล้วก็บอกพิกัดนะครับว่าผมซื้ออะไรจากไหนยังไงบ้าง แล้วก็ทำอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ base ของมันนะฮะก็คือขาตั้งของมันนะครับ อันนี้นะฮะ ผมก็ไปซื้อมาติดกับช่องใส่ซีดีนะครับ เพราะว่าช่องซีดีเดี๋ยวนี้ไม่ไม่ค่อยได้ฟังกันแล้วนะครับ ก็เลยเอามาติดตรงนี้ซะเลยนะครับ แล้วก็ จะมีเป็นเอ่อด้ามจับแบบนี้มาให้นะครับ เราก็ ทำการใส่ได้เลยนะฮะ พอใส่มาแล้วนะครับ แล้วก็หนีบแท็บเล็ตเราเข้าไปนะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้ง ลิงก์ขาตั้งนี้ไว้ให้นะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองไปกดดูกันได้นะครับ โอเค อย่างต่อมานะฮะ ก็คือเป็นตัวนี้นะครับ ตัวแปลง Apple CarPlay นะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนกันนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อกันได้เนาะ ตอนนี้อาจจะมีรุ่นใหม่แล้วก็ได้นะครับ เพราะว่าผมซื้อมาค่อนข้างนานพอสมควรนะครับ แล้วก็จะมีตัวแปลงนะครับจาก ยู เอส บี นะครับ ไปเป็น mini ยู เอส บี นะครับ ซึ่งผมเลือกแบบหัวงองี้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะได้แบบไม่รกมากเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนกันนะฮะ ต่อมานะครับแท็บเล็ตตัวนี้นะครับเป็นของ Samsung นะฮะ ผมได้ใส่ ยู ไอ อะไรเพิ่มเติมไปแล้วนะครับ เดี๋ยวดูให้นะครับว่ามันเป็นรุ่นอะไรนะครับ แล้วก็ลองไปซื้อกันได้นะครับ อ่านี่นะครับจะเป็น Galaxy Tab A นะครับ แปด นิ้วนะครับ รุ่นปี สองพันสิบเก้า นะครับ หรือใครจะใช้รุ่นอื่นก็ได้นะฮะ แต่รุ่นนี้ผมซื้อมาเพราะมันถูกดีนะครับ แบบ สวยด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นดีไซน์ขอบดำแบบนี้นะครับ ก็เข้ากับตัวรถของผมนะครับ โอเค ต่อมานะครับ หลายคนถ้าใช้ wireless Apple CarPlay นะครับ คงเจอปัญหาว่าแบบอยากจะชาร์จเป็น wireless Charge นะครับ จะทำยังไงนะฮะ นี่นะครับ มาดูข้างใต้รถของผมนะครับ อันนี้ผม ได้ทำการดัดแปลงเองนะครับ ก็คือตัวเนี่ย ผมเคยรีวิวไว้แล้วเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ ใครสนใจก็ลองสั่งซื้อดูกันได้นะครับ เดิมตัวนี้นะครับจะเป็นที่ชาร์จ wireless นะครับ ที่ติดเข้ากับช่องแอร์นะครับ ผมมาประยุกต์นะครับ ติดสวิตช์ไว้ตรงนี้นะครับ ก็คือแบบกดปุ๊บพัดลมก็จะทำงานนะครับ เพราะว่าปัญหาก็คือว่าเวลาชาร์จ wireless นะครับ แล้วก็เครื่องมันชอบร้อนนะครับ ผมก็เลย modify เองเลยนะครับ ติดตั้งสวิตช์แบบนี้นะครับ ก็คือเวลาวางมือถือเดี๋ยวผมวางให้ดูนะครับสมมติว่าวางมือถือเข้าไปนะครับ ติดตั้งนะครับ ผมก็ต่อวงจรง่ายๆนะครับ ติดสวิตช์ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ต่อไปเสียบตรง power bank นะครับ ให้เป็นไฟเลี้ยงของพัดลมนะครับ แล้วก็ตัวนี้ไฟจ่ายนะครับ อาจจะใช้แบบวัตต์สูงหน่อย ก็เลยต่อเข้ากับ power ของรถยนต์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองทดสอบให้ดูนะครับ สมมติว่าไว้มือถือแบบนี้นะฮะ ไว้ปุ๊บพัดลมก็จะทำงานแล้วก็ชาร์จไปด้วยนะครับ แล้วก็เอาออกมานะครับปุ๊บพัดลมก็จะหยุดนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นทริคง่ายๆนะครับสำหรับใครที่แบบงบน้อยแบบผมนะครับ แล้วก็อยากจะมี Apple CarPlay นะฮะ และรถมันเก่าไม่มีนะครับ ก็สามารถประยุกต์ตามแบบนี้ได้นะครับสำหรับนี้ก็ขอตัวเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe Channel ช่องของเรานะครับผม CIT Channel สำหรับวันนี้ขอตัวก่อนครับ บ๊ายบาย